แล้วก็สิมีคนบอกอีกละว่า ได้อ่านมาว่ากินแบบนี้นะมันสิมีสารก่อมะเร็ง ถ้าเราปรุงสุกกินถูกวิธีมันบ่เป็นเลยจ้ะ คือผักกูดที่อายสิมาเก็บมื้อนี้เนาะลักษณะจะเป็นแบบนี้ นี่ก็คือแบบมีขน อันนี้ หลายคนก็สิถามว่ามันกินได้บ่อายได้ไปอ่านแบบเชิงลึกลึกลึกกว่าน้ำใสมันกินได้เด้อจ้ะเพียงแต่ว่ามันจะไม่อร่อยเท่ากับอันที่ไม่มีขน ยอดอวบๆหัวไชเท้าจ้ะ
What is this?
This is a radish หัวไชเท้านะหนาวหนาวเลยเลยมื้อนี้นะพาพี่น้องไปเลาะป่าจ้ะ อุปกรณ์ หนาวหนาว ออกข้างนอกบ่ได้ แต่ว่าเขาบ่ได้บอกว่าบ่ให้ออกเลยเด้อจ้ะ คือออกได้แต่ไม่ไกลกว่าจากที่สถานที่เจ้าของพักอ่ะสองกิโล แล้วก็ห้ามห้าม แล้วก็ห้าม meeting เกินห้าคน แล้วก็ห้ามอยู่ใกล้ one meter no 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 ห้ามอยู่ใกล้กันหนึ่งเมตรนะคะเนาะคือมีเห็ด
Where are you going, K P P?
I go to walk.
Look at these beautiful yellow flowers here, everywhere.
Exercise. Look at the farmer. สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ไอซิพาพี่น้องมาเก็บผักกูดหรือเฟิร์นป่านะจ๊ะเนาะผักกูดนี่สิมีกันหลายชนิด แต่ที่ไออ่านมาคือสองชนิดแบบมีขนแล้วกับบ่มีขน อันนี้คือผักกูดที่ไอซิมาเก็บมื้อนี้เนาะลักษณะจะเป็นแบบนี้ นี่ก็คือแบบมีขน อันนี้ หลายคนก็สิถามว่ามันกินได้บ่ไอได้ไปอ่านแบบเชิงลึกลึกลึกกว่าน้ำใสมันกินได้เด้อจ้ะเพียงแต่ว่ามันจะไม่อร่อยเท่ากับอันที่ไม่มีขน แต่เราจะขูดขูดออกแบบนี้ แต่ว่ามีอันนึงที่คล้ายๆกับ เอ่ออันอย่างนะม้านะขนม้านะแบบนั้นกินบ่ได้เด้อจ้ะแต่ตัวนี้คือกินได้นะ แต่ว่ามันจะมีรสชาติที่เฝื่อนและขมกว่าอันที่ไม่มีขนมื้อนี้ไอก็เลยสิพาพี่น้องมาเก็บ เพื่อที่เอาไปต้มกินกับน้ำพริกเนาะจ้ะเนาะ การที่ไอซิเฮ็ดวิดีโอขึ้นมาหนึ่งวิดีโอไอได้ศึกษาเรื่องผักหอยเห็ดชนิดนั้นๆ เพื่อที่สิบ่ให้มันผิดพลาดในการเฮ็ดวิดีโอ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเขาเก็บตามอายแล้วเป็นอีหยังไปแบบนี้ไอสิบ่รู้สึกดี ฉะนั้นการที่ไอสิเฮ็ดวิดีโอขึ้นมาคือไอศึกษาให้มันดีที่สุดเนาะจ๊ะเนาะ แต่ไออยากให้พี่น้องนะ ไปอ่านเพิ่มเติมใน Google เนาะค่ะเนาะ ผักกูดชนิดนี้มันเป็นผักกูดที่มีขนเคยว่านี่จ้ะ อันนี้คือกกของมันเลยจ้ะ พี่น้องรู้บ่ว่าผักกูดนี่ ถ้าสมมติว่าที่ดินตรงไหนมีสารเคมี มันบ่สามารถขึ้นได้เลยจ้ะ เพราะว่าผักกูดมันจะขึ้นเฉพาะที่ที่ปลอดสารพิษ ไอซิเข้าไปหาตรงนี้เนาะ เพราะว่าข้างทางไอ้กระยานมามันเงียบก็สิบ่ได้ใส่ปลาแดกซะละ ในวันที่ไวรัสระบาด แต่อายอยากให้พี่น้องเบิ่งธรรมชาติ ที่อายอยู่กับธรรมชาติจ้ะ ตรงนี้นะ โอ้หัวไชเท้าจ้ะ
What is this?
This is a radish หัวไชเท้านะจ๊ะจ้ะ มันบ่มีอันน้อยเนาะ โอ๊ยขาดเปาะๆเลยอะ อ่อนๆจ้ะพี่น้องจ้ะ เฮาก็เด็ดไป บ่ต้องเอาหลายดอกเนาะ ผักกูดป่าไอเอาบ่หลายเด้อจ้ะ เพราะว่าไอกินเทื่อแรกไอก็บ่อยากกินหลายเนาะ อวบๆเด็ดดังเปาะเปาะอันใดแก่ละสูงแล้วค่ะก็บ่เอาเนาะ เอาแบบอวบๆมันยอดกำลังขึ้น ถ้าเป็นสีเขียวๆที่บ่มีขนนะ มันจะเป็นแบบกลมๆกลมๆออกมา ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่ามิราบิหรือบ่เนาะ หาจำ นี่จ้ะ งามงาม อ่อนซ้อนเด็ดอีกก่อนเด้อ อ่อนอ่อน ลำใหญ่มาก เดี๋ยวสิพามาเก็บใหม่เด้อหนาวมื้อนี้นะเดี๋ยวสิมาเองมื้อหลัง บ่อยากไปอยากเป็นตากหลาย อันนั้นแก่แล้ว โอ้ยมาแล่นนำได้เนี่ยเมื่อย สามยอด อันนี้ก็บ่เอาเนาะ อันนี้ก็บ่เอา เอาซ้ำนี่แหละจ้ะ เพราะว่าเคยบอกว่าไอซิไปลองกินก่อนเนาะ ว่ามันแซ่บอยู่บ่ใส่ถุง สิลวกพาพี่น้อง อาสิกินใส่ส้มตำเพราะว่าบ่มีแจ่วปลาแดกจ้ะ วิดีโอก็ตัดออกตัดออกสงสัย memory เต็ม นี่เนาะ ไป go home อะ หนาวแฮงวันนี้นะ อันนี้คือดอกฟันสิงโต มันสิขยายไวมากเลย จ้ะ นี่คือเมล็ดของมัน